ยิงคนขึ้นไปแล้วก็เอาคน
น่ะ
โยนเชือกวะ
ข้ามีเชือกข้ามีเชือก
เออ แน่ๆยิง ตรงนู้นมันได้ปะ ยิงขึ้นไปมันจะขึ้นถึงหรือเปล่าปัญหา
ขึ้นแล้วเข้ายังไงอ่ะ
แป๊บนึงยังกำลังจะเล็งระวางอยู่
อ๋อต้องวาง
ลองดู ลองแล้วทำไง คนขึ้นไปปะ ขึ้นอย่างเงี้ย
ต้องมีคนจุดปะต้อง
เอา พร้อมนะ
อ่ะ
พร้อมนะ
ไปแล้วนะ
คือ
สู่ความเวิ้งว้าง
เจอแล้วนิโมไปเลย
อันไกลโอ้ยเหี้ยเลย
โอ้
ไอ้สัตว์เลย
<laughs> ตายแล้ว
กูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย เลย
<laughs> ตายแล้ว
ตุนอยู่ข้างล่างอะนะ
งั้นเดี๋
ตุนอยู่
แก
ยวไปด้วย
ไหน
เดินตรงไป
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ตุนอยู่ไหน
แกเดินตรงไป
เป่าเตะ อ๋อ
มาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
ไปจุดตัวเองได้ด้วย
ยิงตามกันมาติด
มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคมันทำอย่างนี้ได้
โอเค
ของดี
โอเค
โอเค ยังรอดอยู่ <chuckles>